ก่อนที่จะถึงวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2555 ค่ะ ซึ่งถือเป็นวันแรกของการประชุมครม.สัญจร คณะรัฐมนตรีบางส่วนก็ลงพื้นที่ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ เพื่อรับฟังการนำเสนอโครงการต่างๆ ที่ส่วนราชการจังหวัดขอนแก่นจะนำเข้าเสนอในที่ประชุม
ในโอกาสนี้ กับผมใคร่ขอโครงการที่จะได้นำคณะตรวจพื้นที่เป็นพื้นที่แรกคือ
การกระทรวงพาณิชย์ คณะท่านผู้ผมนายพีรพลพัฒนพีระเดชนายกเทศบาล
เมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2555 ที่ประชุมชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดขอนแก่น นายจาตุพงษ์เรืองสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม พร้อมด้วยหม่อมราชวงศ์พงษ์สวัสดิ์ สวัสดิวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม และนายภูมิสารผล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ประชุมร่วมกับนายสมบัติตรีวสุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น หัวหน้าราชการ ภาคเอกชน และหน่วยงานท้องถิ่น และสมาชิกผู้แทนราษฎร เพื่อรับฟังโครงการของจังหวัดขอนแก่น ที่จะเสนอต่อคณะรัฐมนตรี เพื่อขอรับการสนับสนุนในการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจร ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ ระหว่างวันที่ 21-22 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ นายสมบัติตรีวสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น กล่าวถึงโครงการของจังหวัดขอนแก่นที่เสนอต่อคณะรัฐมนตรีว่าโครงการดังกล่าวประกอบด้วย โครงข่ายระบบชลประทานเพื่อแก้ไขปัญหาอุทกภัยและภัยแล้ง โครงการพัฒนาให้จังหวัดขอนแก่นเป็นศูนย์กลางการลงทุนทางธุรกิจและการค้า และโครงการที่เน้นการแก้ไขปัญหาในตัวเมือง โดยใช้งบประมาณกว่า 13,000 ล้านบาทค่ะ
ผู้ให้ท่านสสนั่นเอา
ท่านปลัดนะครับ
ด้านนายจาตุพงษ์เรืองสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม กล่าวถึงแผนพัฒนาจังหวัดขอนแก่นว่า จากการตรวจสอบข้อมูลที่นำเสนอ พบหลายโครงการสอดคล้องกับแนวทางการพัฒนาพื้นที่จังหวัด สอดคล้องกับการดำเนินงานของรัฐบาล และสอดรับกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต โดยเฉพาะการก่อสร้างทางต่างระดับที่ให้ทบทวนและปรับปรุงเป็นอุโมงค์ทางลอด ถนนสายหลักจุดตัดทุกเส้นทางในรูปแบบเดียวกันกับจังหวัดเชียงใหม่ หรือการก่อสร้างรถด่วน BRT ค่ะ ทั้งนี้หม่อมราชวงศ์พงษ์สวัสดิ์สวัสดิวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ได้กล่าวเพิ่มเติมถึงโครงการที่น่าสนใจ คือการก่อสร้างนิคมอุตสาหกรรมสีเขียวในจังหวัดขอนแก่น รูปแบบของการรักษาสิ่งแวดล้อมว่า เป็นเรื่องที่น่ายินดี ซึ่งคณะรัฐมนตรีจะเสนอต่อที่ประชุม และศึกษาถึงความเป็นไปได้ที่จะจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมดังกล่าวให้เกิดขึ้นจริง เนื่องจากเป็นการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชาวขอนแก่นอย่างยั่งยืน